Alright, alright, Bobby Rich right here. Here we go again. Yeah. Uh-huh. ประประ Pew, pew. Yo. Yeah, yeah, yeah.
เมื่อวันเวลามันผันผ่านทุกอย่างมันเปลี่ยนไปตามกาลเวลาเหมือนคนที่เรารักเมื่อเขาจากไปแล้วไม่ว่ายังไงเขาก็ไม่คืนกลับมา
Yeah.
ปล่อยวางยาใจที่ดีที่สุดก็คือเวลาเราอาจมีเสียใจแต่เรื่องพวกนี้มันธรรมดา
Yeah.
ผมอาจมีเพื่อนไม่เยอะแต่เพื่อนที่ดีที่สุดตอนนี้ของผมคือจันทราหรือไม่ก็ดวงดารา
Yeah.
ภายนอกผมดูเหมือนมีความสุขแต่ความเศร้ามันอยู่ในดวงตาแต่มันก็เป็นแบบนี้เสมอบางทีผมคิดว่าผมคงชินชาอยู่คนเดียวไม่เห็นจะตายผมก็อยู่ได้แต่มีบางครั้งที่ผมแอบคิดถึงแต่เธอจากไปก็ดีแล้วเพราะผมไม่อยากจะฉุดดึงก็ขอให้เธอนั้นโชคดีตัวผมมันก็ได้แค่นี้สิ่งที่ตัวเธอต้องการตัวผมเองก็ไม่มี
Yeah. Uh-huh.
เหมือนมันเป็นกรรมที่ผมต้องใช้ชดเพราะรู้ดีอยู่กับผมแต่คงไม่มีอนาคตแต่ผมก็พยายามตัวผมก็พยายามจะมี ชีวิตที่ดีกว่านี้แต่มันไม่ง่ายเลยสักนิดไม่เคยเป็นแบบที่ผมคิดแต่นี่แหละมันคือชีวิตงั้นคงต้องสู้ต่ออีกสักนิด
Try hard. So
หรือที่ผมทำทุกอย่างมันผิดแต่ถ้าเป็นอย่างนั้นหนทางของผมก็คงจะมืดมิด
Talk.
แต่ช่างแม่งเหอะไม่สนหรอกถูกผิดเพราะมีความสุขกับสิ่งที่ทำและ เพลงทุกเพลงก็ร้องมันเองทุกคำไม่ว่ายังไงก็ยังไม่คิดจะหยุดทำแต่ช่วยกันบ้างก็
Don't give a fuck.
คงจะดีชีวิตแม่งโคตรจะใจดำเลย
Never stop. Fuck.
แต่ยังคงเดินไปตามจุดหมายและได้แต่หวังว่าสักวันตัวผมจะได้เฉิดฉายถามว่าเมื่อไหร่ก็คงไม่มีใครรู้แต่สักวันหนึ่งมันต้องเป็นวันของกูไอ้สัส
Yeah.